สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง การศึกษาความหลากหลายของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังขนาดใหญ่ บริเวณหน้าดิน และคุณภาพแหล่งน้ำ บริเวณคลองท่าสำเภาตำบลชัยบุรี อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุงค่ะ คลองท่าสำเภาเป็นคลองที่มีต้นกำเนิดมาจากเทือกเขาบรรทัด ไหลผ่านพื้นที่ชุมชน และระบบนิเวศป่าชายเลน ก่อนที่จะระบายสู่ทะเลสาบสงขลา คลองดังกล่าว มีบทบาทสำคัญในการเป็นแหล่งน้ำสำหรับอุปโภค บริโภค และการประมงพื้นบ้าน ความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรน้ำส่งผลให้พื้นที่สองฝั่งคลองมีความร่มรื่น ประกอบด้วยสวนผลไม้ แหล่งทรัพยากรประมงพื้นบ้าน ซึ่งเอื้ออำนวยต่อการดำรงชีพของชุมชน นอกจากนี้ชุมชนยังได้พัฒนากิจกรรมการท่องเที่ยว เชิงวัฒนธรรมและวิถีชีวิต เช่น การล่องเรือกระด้ง ซึ่งเป็นกิจกรรมที่คนในชุมชนสร้างขึ้น เพื่อก่อให้เกิดการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ ซึ่งสามารถสร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชน จนเกิดความยั่งยืนนั่นเองค่ะ
เพื่อให้คลองท่าสำเภายังคงทำหน้าที่สำคัญนี้ได้อย่างต่อเนื่อง จึงมีความจำเป็นต้องดำเนินการประเมินคุณภาพน้ำอย่างสม่ำเสมอ โครงงานนี้จึงจัดทำเพื่อการประเมินคุณภาพน้ำร่วมกันทั้งทางกายภาพและทางเคมี เช่น ปริมาณออกซิเจนที่ละลายในน้ำ และอุณหภูมิความเป็นกรดด่างหรือค่า พี เอช แต่ที่สำคัญคือ เราจะเน้นการใช้สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังขนาดใหญ่หน้าดินเป็นตัวบ่งชี้ทางชีวภาพ
ซึ่งเป็นวิธีที่อาศัยการสังเกต ชนิด และจำนวนของสิ่งมีชีวิตทำให้ประชาชนในพื้นที่สามารถประเมินคุณภาพน้ำได้ง่ายขึ้น เมื่อเทียบกับการตรวจวัดทางกายภาพและเคมี ที่ต้องอาศัยเครื่องมือเฉพาะทาง ดังนั้นโครงงานนี้จึงมีวัตถุประสงค์เพื่อ ศึกษาความหลากหลายของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังขนาดใหญ่หน้าดิน และคุณภาพน้ำของคลองท่าสำเภาโดยทำการประเมินคุณภาพน้ำทางกายภาพและเคมี ผลการศึกษาที่ได้จะสามารถใช้เป็นข้อมูลพื้นฐานสำหรับประชาชนในพื้นที่ ในการเฝ้าระวังติดตาม และปรับปรุงคุณภาพน้ำของคลองท่าสำเภาให้สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืน
วัตถุประสงค์ เพื่อศึกษาความหลากหลายของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังขนาดใหญ่หน้าดิน และคุณภาพน้ำในลำคลองท่าสำเภา
สมมติฐาน สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังหน้าดิน สามารถนำไปใช้เป็นตัวบ่งชี้คุณภาพน้ำทางชีวภาพได้ ความสัมพันธ์ของดัชนีความหลากหลาย ทางชีวภาพ มีความสัมพันธ์กับค่าอุณหภูมิ ออกซิเจนที่ละลายในน้ำ และความเป็นกรดด่าง ตัวแปร ตัวแปรต้น คุณภาพน้ำ ตัวแปรตาม ความหลากหลายของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง ขนาดใหญ่หน้าดิน ตัวแปรควบคุม หลักวิธีการดำเนินการตรวจวัด
ขอบเขตการศึกษา ศึกษาความหลากหลายของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง ขนาดใหญ่หน้าดิน และคุณภาพน้ำคลองท่าสำเภาตามคู่มือของกรมควบคุมมลพิษ ควบคู่กับการตรวจสอบคุณภาพน้ำ ตามหลักวิธีการดำเนินการตรวจวัดของโกลบในตำบลชัยบุรี อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง ดำเนินการสำรวจและตรวจวัดจำนวน สาม จุดได้แก่ จุดสำรวจที่ หนึ่ง บริเวณต้นน้ำ จุดสำรวจที่ สอง บริเวณกลางน้ำ จุดสำรวจที่ สาม บริเวณปลายน้ำ
ความเชื่อมโยงกับเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน เอส ดี จี เอส สร้างหลักประกันว่าจะมีการอนุรักษ์ระบบนิเวศภูเขา และความหลากหลายทางชีวภาพของระบบนิเวศเหล่านั้น เพื่อจะเพิ่มพูนขีดความสามารถของระบบนิเวศเหล่านั้น ที่จะให้ผลประโยชน์อันสำคัญต่อการพัฒนาได้อย่างยั่งยืน ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ขอบคุณค่ะ